สวัสดีค่ะ เก๋ชลดาเมฆราตรีศิริสันค่ะ ประธานและผู้ก่อตั้งมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราค่ะ ก็ถ้าถามถึงการทำงานนะคะของ The Voice เสียงจากเราทำอะไรบ้าง จะบอกว่า 12 ปีนี้เราทำงานเหมือนเดิมทุกวันเลย แล้วปีนี้จะเข้าปีที่ 13 แล้วด้วยค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ เราทำอะไรเพื่อช่วยเหลือสัตว์ยากไร้ในสังคมไทยบ้าง แน่นอนค่ะ การช่วยเหลือชีวิตสัตว์ให้รอดพ้นจากความตายเป็นภารกิจแรกของเรา และเราทำอะไรกันบ้าง แน่นอนค่ะ การแจ้งเคสเป็นอันดับแรกๆเลยนะคะ ที่เราเนี่ยรับกันทุกวัน การแจ้งเคสเนี่ยมาผ่านหลายช่องทาง คนชอบถามว่า The Voice ไปหาเคสมาจากที่ไหน อยากจะบอกว่าเราเนี่ยไม่เคยต้องไปหาเคสเลยนะคะ เคสจะมาหาเราเองค่ะ อันดับแรกเลยก็แน่นอนจากการแจ้งเคสจากประชาชนคนทั่วไปนะคะ ที่เป็นพลเมืองดี พบเห็นสัตว์ยากไร้ไม่สบายถูกทำร้ายต่างๆเนี่ยก็จะทักไลน์ add เข้ามา @The Voice Center มาแจ้งเคสอันดับที่ 1 อันที่ 2 คือผ่านคนรู้จักมูลนิธิเข้ามา คนรู้จักมูลนิธิหมายความว่ายังไงหมายความว่าคนรู้จักมูลนิธิทั่วๆไปอะค่ะ คือบางคนเนี่ยไม่ได้เล่นโซเชียลเลยก็ไม่รู้ว่ามีมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราอยู่ช่องทางไหนบ้าง เขาก็จะฝากผ่านคนเหล่านี้เข้ามา เพื่อนบ้านฝากมาบอกเขาว่ามีลูกแมวถูกทำร้ายค่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ อันดับ 3 ก็จะเป็นผ่านช่องทางบ้านพักพิงต่างๆ ที่เราเคยไปช่วยเหลือ เราเองเนี่ยก็มีพื้นที่เรียกว่าที่เราอุปการะนะคะ คอยให้อาหารหรือว่าให้ยารักษาโรคแต่ละบ้านไว้หลายที่มาก คนเหล่านั้นเนี่ยก็จะเดินมาหาบ้านพักพิงต่างๆเนี่ยเพื่อจะมาแจ้งเคสกับเรา อย่างเช่นเรามี shelter ที่เรารู้จักอยู่ที่กาญจนบุรีเนี่ยคนก็จะไปแจ้งเคสที่กาญจนบุรีว่าป้าหน่อยคะมีหมาถูกรถชนอยู่ข้างบ่อขยะนะคะ อย่างเงี้ยก็จะผ่านเรามา อันนี้คือการแจ้งเคสขั้นตอนทั่วไป อันดับสุดท้ายการโทรศัพท์ ซึ่งจริงๆจะบอกว่าช่องทางนี้ไม่ค่อย work ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากรับโทรศัพท์นะคะ แต่ว่าสุดท้ายที่สุดเนี่ยเราต้องกลับไปช่องทางแรกใหม่ โทรมาหาเราก็จะบอกให้ add ไลน์ Official เลยนะคะ ขอส่งไลน์ส่งรูปนะคะ เรียกว่ารูปพรรณสัณฐานของสัตว์แล้วก็บอกพิกัดมาให้เราหน่อย เพราะฉะนั้นจากการแจ้งไลน์เนี่ยคือเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดในการช่วยเหลือเคสค่ะ อันดับต่อมาการแจ้งเคสเราทำยังไงต่อ สมมติถ้าเกิดแจ้งเคสในกรุงเทพมหานครที่เรามีเจ้าหน้าที่ที่สามารถเดินทางไปถึงในทันท่วงทีได้เนี่ย สมมติโชคดีถูกรถชนนะคะยกตัวอย่างแถวถนนสาทรละกันเพราะใกล้ออฟฟิศเรา เราก็จะสามารถส่งเจ้าหน้าที่เราเนี่ยไปรับ นะคะ สุนัขหรือแมวตัวนั้นในที่เกิดเหตุได้แต่คนแจ้งเคสมีข้อแม้ต้องอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ เพราะว่าอะไรเราเนี่ยเคยวิ่งรถเปล่าๆเนี่ยไปช่วยเหลือสัตว์แล้ว แต่ว่าไม่เจอ เพราะฉะนั้นคนแจ้งเคสค่ะพลเมืองดีเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็ต้องอยู่กับเราจนถึงที่สุดนะคะ ก็ต้องช่วยอยู่กับที่รอจนรถไปส่งสัตว์ขึ้นรถแล้วเนี่ยท่านจะไปทำธุระที่อื่นอันเนี้ยก็ได้ อันนี้อันดับแรกการแจ้งเคสอันดับที่2เขาก็แจ้งเคสมาอยู่ต่างจังหวัดหรือคนที่เป็นพลเมืองดี อันเนี้ย ต้องช่วยเหลือเราครึ่งทางนิดนึงอย่างตอนปีใหม่ล่าสุด เก๋ช่วยเหลือสุนัขตัวนึงถูกรถชนนะคะ อยู่ไกลนู้นเลยสงขลา คนแจ้งเนี่ยก็ต้องอยู่ในที่ไม่พอ เขาต้องหารถยนต์นะคะที่สามารถมารับสุนัขตัวนี้ไปโรงพยาบาลได้เราเองประสานงานในการชำระค่าใช้จ่ายคืออย่างที่บอกว่าถ้าถึงมือมูลนิธิแล้วเรารับเคสแล้วเนี่ยเราจะดูแลตั้งแต่ต้นเลยค่ะจ่ายค่ารถให้นะคะที่รับสุนัขตัวนั้นไปถึงโรงพยาบาลสัตว์หลังจากนั้นเราไปเคลียร์ตรงกับโรงพยาบาลสัตว์ในการเรียกว่าบิลค่ารักษาหรือการเงินต่างๆที่ต้องเกิดขึ้นเราก็จะช่วยเหลือนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเรียกว่าขั้นตอนในการช่วยเหลือชีวิตอันดับ3จะมีแบบบุคคลพลเมืองดีซึ่งแบบเก่งมากจริงอันนี้เก่งของจริง พบเห็นสัตว์ถูกทำลายอุ้มไปเลยค่ะอุ้มขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลสัตว์ที่ใกล้เคียงที่สุดคือการช่วยเหลือชีวิตเนี่ยมันเป็นนาทีชีวิตนะครับฉะนั้นต้องทันเหตุการณ์ที่สุดส่งโรงพยาบาลสัตว์คลินิกสัตว์ที่ใกล้ที่สุดในการสามารถช่วยเหลือชีวิตนั้นๆเนี่ยให้ยังมีลมหายใจอยู่ได้เนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดเราก็จะรับเคสขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะขั้นตอนการรับเคสการแจ้งเคสในช่วงแรก ขั้นตอนต่อไปคือพอเคสอยู่กับเราแล้วแน่นอนนะคะเราเป็นมูลนิธิเพราะฉะนั้นเราเป็นสื่อกลางในการระดมทุนต่างๆให้กับสัตว์ทุกๆเคสสมมุติเกยกตัวอย่างนะคะเกรับเคสแมวมานะคะแมวขาหักส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วปั๊บเราประสานงานทางโรงพยาบาลเสร็จปั๊บโรงพยาบาลกับเราก็จะแลกไลน์กันนะคะอันนี้กรณีถ้าเกิดในโรงพยาบาลใกล้เคียงในพื้นที่นะคะหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะขอร้องเรียกว่าไม่ได้ขีดอันตรายร้ายแรงนะคะสามารถย้ายมาในโรงพยาบาลที่เรามี connection หรือว่าเรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับโรงพยาบาลนั้นๆซึ่งก็จะมีอยู่หลายที่ตามหัวเมืองจุดต่างๆของประเทศไทยแล้วก็กรุงเทพมหานครเหมือนกันถ้าส่งโรงพยาบาลในเครือเราได้เนี่ยมันจะง่ายกว่าตรงที่ว่าเราจะมี LINE Official หรือ LINE ที่เราคุยกันอยู่แล้วมีการส่งรูปสัตว์ต่างๆอาการต่างๆอัปเดตในแต่ละวันเนี่ยนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานอันดับที่3เราก็จะโพสต์ลงโซเชียลทางช่องทางต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ The Voice เสียงจากเรานะคะ TikTok มูลนิธิ The Voice เสียงจากเราหรือว่า Instagram The Voice Foundation เนี่ยเราก็จะโพสต์รูปเคสต่างๆของเราเนี่ยเพื่อระดมทุนค่ารักษาพยาบาลหลายคนชอบถามค่ะว่าเอ๊ะทำไม The Voice ต้องมีเลขเคสด้วยอันนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วเป็น trick นะคะเป็น trick ของเราเองคือจริงๆแล้วการช่วยเหลือสัตว์เนี่ยเราสามารถคาดการได้ล่วงหน้าเลยว่าเคสนี้จะมีเงินทุนในการรักษาพยาบาลความเจ็บป่วยของเขาเนี่ยแค่ไหนลงเคสต่างๆสมมติ เจอน้องแมวนะคะชื่อเติ้ล แมวเติ้ลเนี่ยต้องการใช้เงินเท่าไหร่ขอลงท้ายด้วยเลข8แล้วกันนะคะบัญชีของเราก็จะนั่งนับบวก SMS ซึ่งนี่คือเรื่องจริงนะคะเราบวก SMS จริงๆแต่ละวันว่าผ่านมาแล้ว1ชั่วโมงได้เงิน 20,000 บาทเราจะรู้แล้วว่าเรามีเงินทุนอยู่ที่ 20,000 บาทซึ่งการลงระดมทุนของเราเนี่ย The Voice เองก็จะมีแบ่งช่วงเวลาเป็นระเบียบนะคะเราจะลงเคสทุกๆชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราจะ predict หรือว่าคาดการณ์ได้เลยว่าเราจะมีเงินทุนประมาณเท่าไหร่นะคะแล้วก็อันดับที่5ต่อไปเนี่ยระหว่างรักษาพยาบาลแน่นอนเขาจะมีขั้นตอนฟื้นฟูในการรักษาการกินการอยู่เนี่ยอาหารก็จำเป็นมากๆเรารักษาให้เขาแบบหายเจ็บป่วยแต่ว่าการบำรุงร่างกายก็สำคัญฉะนั้นขั้นตอนอาหารนี่ก็สำคัญเช่นเดียวกันเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการกินอยู่ของเขาเนี่ยจะอยู่ในการระดมทุนเช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดใครอยากจะบริจาคเงินให้เรานะคะก็สามารถบริจาคแยกออกมาต่างหากนะคะเป็นโครงการอื่นๆได้เดี๋ยวจะเล่าใน EP ต่อๆไป หรือถ้าใครอยากจะบริจาคอาหารจำเป็นมากๆจะบอกว่าอันนี้คือสัตวแพทย์ทุกคนแนะนำเสมอเคสผ่าตัดต่างๆเคสให้คีโมเคสที่เสียเลือดเยอะๆเนี่ยเขาต้องกินอาหารกระป๋องอาหารเหลวที่เรียกว่า recovery นะคะซึ่งเป็นอาหารเฉพาะโรคเฉพาะทางเพื่อบำรุงร่างกายหลังผ่าตัดอันนี้ก็จำเป็นมากๆซึ่งถ้าเป็นสุนัขไทย1มื้อ1กระป๋องค่ะแต่ถ้าเกิดตัวเล็กหน่อยก็จะ1มื้อครึ่งกระป๋องอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในค่าใช้จ่ายในการระดมทุนของเรานะคะอันดับต่อไประหว่างรักษาเนี่ยนะคะถ้าเขาร่างกายแข็งแรง พร้อมที่สามารถจะทำหมันได้กรณีถ้าสัตว์ยังไม่ทำหมันเราจะทำหมันเลยแต่ถ้าเกิดทำหมันแล้วเนี่ยเรารอจนว่าเขาหายดีเนี่ยเราจะทำวัคซีนให้ทุกๆตัวในการรักษาพยาบาลเนี่ยหลังจากจบขั้นตอนการรักษาพยาบาลให้เขาหายเจ็บป่วยทุรนทุรายไม่สบายแล้วเนี่ยจะต้องทำหมันทำวัคซีนทุกตัวค่ะ หลังจากนั้นเขาหายไม่สบายแล้วขั้นตอนนี้นะในการถ่ายรูปหาบ้านอันเนี้ยก็จะเป็นสำหรับเราเช่นเดียวกันเราก็จะนำเขาเนี่ยนะคะมาถ่ายรูปหาความ photogenic หนึ่งรูปถ่ายเนี่ยแทนหลายๆคำพูดมากๆเลยแววตาที่มองกล้องออกมาบางเคสเนี่ยมองผ่านกล้องทะลุเลยมาเลยว่าขอบ้านให้ฉันเถอะนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นขั้นตอนหาบ้านครั้งสุดท้ายซึ่งถ้าเราหาบ้านได้เนี่ยก็ถือเป็นความโชคดีเส้นชัยของการช่วยเหลือเคสของเรามากแต่ถ้าไม่ได้สุดท้ายที่สุดน้องๆเหล่านี้ก็ต้องไปอยู่ตามบ้านพักพิงที่เรามี connection นะคะไปฝากบ้านคุณป้าคนนี้ไปฝากบ้านคุณลุงคนนี้ไปฝาก shelter ที่นี้แต่เราก็จะต้องดูแลอาหารการกินเวลาเขาไม่สบายกลับมารักษาได้เนี่ยจนหมดลมหายใจสุดท้ายของชีวิตนี่คือการช่วยเหลือเคสของเรานะคะตั้งแต่ต้นจนจบเรียกว่า happy ending เลยถ้าไม่ได้บ้านหลังสุดท้ายก็ต้องได้อยู่กับเราเนี่ยจนหมดลมหายใจสุดท้ายของชีวิตค่ะท้ายสุดนะคะอยากจะบอกเสมอนะคะว่าทุกชีวิตสำคัญเสมอกับเราจริงๆถ้าเรามีกำลังทรัพย์และมีสายป่านที่ยาวพอเนี่ยเก๋อยากจะรับทุกเคสเลยนะคะแต่ด้วยพละกำลังความสามารถของเก๋และทีมงานเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ต้องรับเคสจำกัดซึ่งขนาดจำกัดแล้วเนี่ยนะคะ เก๋ขอเลยนะคะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน70ตัวแต่ที่ผ่านมาก็ต้องลายสถิติมาเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดบริจาคของทุกคนนี่แหละค่ะจะช่วยต่อชีวิตนะคะเพิ่มศักยภาพนะคะพละกำลังให้เราได้ช่วยเหลือสัตว์ได้มากขึ้นขอบคุณมากสำหรับการติดตามพบกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ